กับการแสดงค่ะ จากโรงเรียนบางพลีราชบำรุงจากจังหวัดสมุทรปราการในบทเพลงสาวน้อยกลับบ้านเชิญรับชมเลยค่ะ
สาวน้อยกลับบ้านค่ะบางพลี
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงประภารัตน์ผลวัฒน์ค่ะชื่อเล่นชื่อไอซ์เป็นนักร้องนำโรงเรียนบางพลีราชบำรุงค่ะ
น้องไอ มสอง มสอง
เพลงที่นำมาใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือเพลงสาวน้อยกลับบ้านค่ะ เรื่องที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของหญิงสาวค่ะ ที่ถูกขายตัวเพื่อแลกกับเศษเงินค่ะ
ขายตัวเพื่อแลกกับเศษเงิน
เป็นกลุ่มชน เมี่ยนหรือเย้านะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ยาว อุ้ยสู้ๆนะ
ความพิเศษในวันนี้เป็นการแต่งกายของชาวเย้า
มึงสุดแม่โบสวยมาก
ที่ผสมผสานความทันสมัยเข้าไปค่ะ
แม่โบสวยมาก
อุปสรรคของหนูนะคะก็
ชุดแม่โบสวยมาก
จะเป็นการสื่ออารมณ์ค่ะ เพราะว่าตัวหนูเองอาจจะสื่ออารมณ์ไม่ค่อยเก่งค่ะแต่ว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
เรียกค่ะคุณ ชุดแม่โบสวยมาก
มีอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเราเป็นน้องใหม่ด้วยค่ะ มาปีแรก
น้องใหม่ส่งกำลังใจนะลูกส่งกำลังใจ
แต่ว่าพวกหนูก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ส่งกำลังใจมากๆ
หลังจากที่จับฉลากมาเจออีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กดดันมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
เพราะว่าอีกโรงเรียนหนึ่งก็มีชื่อเสียงไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ
ใช่
หนูก็อยากขอกำลังใจจากชาวบางพลีนะคะ
มากมากไปรอลูก
หนูก็จะมาทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ขอให้แฟนๆชิงช้าสวรรค์ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ร่วมส่งแรงใจแรงใจให้ด้วยนะคะบางพลีราชบำรุงค่ะไป เสียงประทัดดัง เสียงประทัดดัง เสียงประทัดดังกังวานบ้านป่า และนี่ค่ะบางพลีราชบำรุง โรงเรียนที่หลายๆคนจับตามองในรายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ ว้ายว้าย ฉันคิดถึงความเป็นภาคเหนือสุดๆไป สาวน้อยกลับบ้านค่ะ สาวน้อยกลับบ้านค่ะ พี่อ้อยกระถอนจะว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงรุ่นคุณพ่อคุณแม่ที่ใครหลายๆคน เคยฟังและตกหลุมรักค่ะ เฮ้ย
นี่จ้ะลูกสาวฉัน
ลูกสาวฉัน
ไหว้พี่เขาสิลูก
สวัสดีค่ะ
ไปเก็บกระเป๋าไปอยู่กับพี่เขานะลูก
หา เก็บทำไม แล้วทำไมต้องไปอยู่กับเขา
ขอบคุณจ้ะ
ไอ้หนู เอาตังค์ไปกินหนม
ฮะ
แล้วรีบโตไวๆนะ เอาเลย
หลินมานี่
หลิน
เจียเซี่ยงเหียง นี่ไข่แดง เก็บไว้นะ เดี๋ยวพี่จะรีบกลับมา
พี่ไปไหน พี่ไปไหน ฮะ
ทำไมที่ในวันนี้ไม่มีเธอคืนบ้านมา ตรุษจีนมาเยือนแล้วนะผู้คนเข้ามาถึงแล้วมาากมี เลี้ยวมองดูชายคาเก่าๆพะเยาบ้านเกิดคนดี เจ้าถูกพ่อแม่ขายจากเมืองปงนี้ ไปอยู่ที่เมืองเจ
เจแปน ไอริสเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ
ทำงานโดยที่จำใจพลีกายให้คนไม่ใช่แฟ
ไม่ใช่แฟ
ส่งเงินกลับมาไทยแลนด์พ่อแม่พี่น้อง
น สุดแสนสบาย
แล้วทางบ้านเขา
รู้หรือเปล่า
แม่สาวน้อยผ่าน
ร้อยพันผู้ชาย
ต้องโดนตบโดนตี อีกเป็นโรคร้าย
หอ
จะอยู่หรือตาย
เฮ้ย เฮ้ย
เสียงประทัดดังกังวาน
มันทำแบบนี้วะ
เธอก็ไม่มาสักที เขาทำไข่แดงแจกกันทุกปี แล้วเธอเลยอยู่ไหน
มึงทำแบบนี้
ความจริงเธอถูกขู่ฆ่าขู่แค้นทั้งเช้าเย็นไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน
ทำไมมึงทำแบบนี้
เมื่อไรนั้นไม่รู้เลย
แม่และน้องที่รัก หนูสบายดี ไม่ต้องห่วง เงินที่ส่งให้ เอาไปช่วยค่าใช้จ่ายที่บ้าน ซื้อชุดสวยๆให้น้องใส่ด้วยนะ หนูคิดถึงแม่กับน้องมากเลย หนูจะกลับไปเมื่อมีโอกาส
ทำไมมึงทำกับคนเราได้แบบนี้วะ โอ้โห ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มีเงินใช้อะมึง
เสียง
ประทัดดังกังวาน
บ้านป่า เธอก็ไม่มาสักที เขาท
ไข่แดงแจกกัน
โคตรดีอ่ะ
ปี แล้วเธอละอยู่ไหน
ไปอยู่ไหนกัน
เธอถูกขู่ฆ่าขู่เข็นทั้งเช้าเย็นไม่เห็นเดือนเห็นตะวันจะกลับมาเมื่อไรนั้นไม่รู้เล
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
ตอบแทนบุญคุณสาใจชีวิตร่างกายแม่สาว
แม่สา วเอ๋ย
10 วันตรุษจีนผ่านเลย
โอ้ยแสบตาไปหมดแล้วอะ อ๋อ
แมงดาที่เคยพาเจ้าไปขายถือถุงผ้าขาวห่อผงกระดูกบอกเป็น
ไอแมงดา หา
ลูกสาวคุณยาย
สรุปตายเหรอ
เขาอยากกลับมาบ้านอยู่อย่างสบายหลังที่จากไปหลายป
แล้วมึงก็เอาผงกระดูกมาคืนเขาเงี้ยเหรอ
ี เขาได้กลับมาแล้วกลับมาเมืองไทยกลับมาแค่เพี
กลับมา กลับมากลับมาแค่เพียงเพียงเพียง
ย กระดูก
นี่คือเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ ตำนานสาวน้อยกลับบ้าน ถูกทำขึ้นอีกครั้งแล้วค่ะโดยโรงเรียนบางพลีราชบำรุง ในรายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ
โรงเรียนบางพลีราชบำรุงจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ